หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการนับในบทเรียนที่หนึ่งกันไปแล้วนะคะ บทเรียนนี้ค่ะเด็กๆต้องเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เราจะเริ่มจากเลขอาราบิกศูนย์ถึงสิบก่อนนะคะ โดยถ้าจะง่ายในการสอนก็คือเราจะแบ่งเป็นเซตเซตค่ะ เซตที่หนึ่งก็จะเป็นเลขศูนย์ถึงสามนะคะ เซตที่สองก็จะเป็นเลขสี่ถึงหกค่ะ เซตที่สาม เซตสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเลขเจ็ดถึงเลขสิบค่ะเทคนิคในการสอนให้เด็กๆเรียนรู้ตัวเลขอาราบิกได้รวดเร็วนะคะ มีทริคมาบอกค่ะ ก็คือในบัตรคำเนี่ยควรจะเป็นบัตรคำที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สังเกตว่าเราจะมีจุดอยู่ตรงที่ตัวเลข เพราะอะไรในขั้นแรกเนาะเด็กก็จะได้เห็นรูปร่างลักษณะของตัวเลขอย่างชัดเจน แล้วก็จุดตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการเขียนเลขนั่นเองค่ะ เราลองมาดูเทคนิคการสอนตัวเลขศูนย์ถึงสิบอาราบิกกันนะคะ เริ่มที่เซตที่หนึ่งค่ะ เด็กๆคะ ดูเลขนี้คือเลขศูนย์นะคะ จะเป็นตัวกลมๆ ใช้นิ้วเลยค่ะ ในการให้เด็กดูลักษณะนะคะ มาเลยจิ้มที่จุดสีแดงนะคะ ตึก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 ชุบจบแล้วทำไมต้องมีเสียงประกอบ เพื่อเรียกความสนใจและความตื่นเต้นในการเรียนรู้ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เลขหนึ่งตรงลงมาก็ใช้นิ้ววิเศษไปจิ้มเลยค่ะ แล้วก็ลากเหมือนเดิมนะคะ ตึ๊ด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 นี่คือเลข หนึ่งนะคะ เด็กๆรู้จักเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขสองทีนี้ล่ะค่ะ เราก็เปิดโอกาสให้เด็กๆยกมือ ใครอยากลองลากเส้นเลขสองดูบ้าง ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เลขอะไรคะ ย้ำก่อนนะคะ ให้เด็กรู้จักก่อน นี่คือเลขสอง เด็กๆคนไหนอยากจะมือมาจิ้มในเลขสองบ้าง ก็เปิดโอกาสได้เลยค่ะ ต่อไปถ้าเด็กแม่นยำในเลขอาราบิกชุดที่หนึ่ง ศูนย์ถึงสามแล้วนะคะ ก็ต่อชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองเนี่ย จะมีความต่างเห็นไหมคะ ชุดที่หนึ่งจะมีจุดสีแดงเพียงจุดเดียวเนาะ แต่เลขในชุดที่สองเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนในการเขียนมากขึ้น ยกตัวอย่างการสอนนะคะ ก็คืออันนี้คือเลขสี่นะคะ เด็กๆ ลองเอานิ้ววิเศษขึ้นมาเหมือนเดิม แต่เราจะจิ้มไปที่จุดสีแดงก่อนเสมอนะคะ เอาเลยค่ะ จิ้มมาค่ะ ตึ๊ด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 ต่อไปจิ้มที่สีเขียวนะคะ ชึบเราสามารถทำเสียงเรียกร้องความสนใจเด็กได้หลายๆเสียงเลยค่ะเราก็ทำในลักษณะนี้นะคะจนไปถึงเซตที่สามนะคะก็คือ เจ็ดถึงสิบ ค่ะในเทคนิคนี้แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะจะได้หลายทักษะเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าเด็กๆจะรู้จักตัวเลขแล้วก็สามารถรู้จักทิศทางการเขียนตัวเลขต่างๆได้ค่ะเห็นไหมคะว่าเพียงสื่อที่เรา create มาง่ายๆแบบนี้ก็จะทำให้เด็กเรียนรู้ตัวเลขอารบิกศูนย์ถึงสิบได้แล้วค่ะลองไปใช้กันดูนะคะ นอกจากเทคนิคที่ให้ไปเบื้องต้นนะคะก็ยังมีตัวกิจกรรมมีเกมที่จะมาส่งเสริมให้ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูเนี่ยมีความสนุกสนานและเด็กๆก็ได้เรียนรู้เลขอารบิกศูนย์ถึงสิบได้ด้วยนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณครูอาจจะใช้ตัวบัตรตัวเลขเนี้ยเหมือนเดิมนะคะไปติดตามมุมต่างๆแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กได้แข่งขันกันไปแตะตัวเลขตามมุมต่างๆถ้าถ้าคุณครูชูเลขศูนย์ขึ้นมานะคะเด็กๆก็จะมองไปรอบๆห้องเอ๊ะเลขศูนย์อยู่ไหนเด็กๆก็จะวิ่งไปแตะตรงเลขศูนย์นะคะเป็นการทบทวนว่าเด็กๆจำสัญลักษณ์ตัวเลขอารบิกได้หรือเปล่านะคะหรือแม้กระทั่งนะคะอยากจะให้เด็กมีสมาธิด้วยแล้วก็จำทิศทางการเขียนเลขอารบิกได้ด้วยก็นำดินน้ำมันก็ได้ค่ะให้เด็กๆมาปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็เอามาวางนะคะเอามาวางตามตัวเลขนะคะก็จะฝึกสมาธิให้เด็กแล้วก็เด็กก็จะได้จดจ่ออยู่ที่ตัวเลขรับรองว่าเด็กๆก็จะจำสัญลักษณ์ตัวเลขได้มากขึ้นค่ะทริคดีๆเหล่านี้คุณครูก็สามารถนำไปปรับได้เลยนะคะ